ถ้าถามว่าทำไมต้องฝึกหมัดแบบนี้ทำไมต้องฝึกให้มัน เป็นท่านี้แล้วหมัดเน้นแบบนี้ เพราะว่าเราเล่นหนังไง เราถ่ายหนังเราไม่ได้ต่อยจริง ถ้าต่อยจริงคือ ไม่มีใครมา จ้องอยู่อะไรให้เราต่อย ไม่มีใครมายืนเฉยให้เราต่อยได้สวยๆอะไรอย่างนี้หรอกมันไปแบบสาวสาวสาวต่อเลยต่อเลยใช่ไหมแต่ว่าในหนังคือไฮไลท์อย่างเช่นปั้ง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 สกัดได้พักทำให้คู่ต่อสู้ชะงักได้ดอกนึงแล้วก็ อย่างเงี้ยแล้วมันจะจับที่หน้าแบบตอนเนี้ย ถ้ามันเก๊อะ ถ้าเกิดมันดู ไม่เก่งมันดูไม่ใช่มันคนก็ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ acting ตลอดเวลา เราต้องรู้ว่าตรงไหนควรจะเล่น feel จริง feel การเคลื่อนไหวจริง martial art จริง ตอนไหนจะเป็นผสม acting จิตอยู่ที่สันหมัด บังคับดึงกลับมา ช้าๆเลย จิตอยู่ที่นี่นะ ตามองเป้า จิตอยู่ที่นี่ตามองเป้าไว้ก่อน จิตอยู่ที่นี่ ตามองเป้า เคลื่อนหมัดมา บิด เห็นไหมรู้สึกไหมว่า โฟกัส and ทุกครั้งที่ออกหมัดก็เป็นแบบนั้น ครั้งที่ออกหมัดและ อย่าเปิด เริ่มปานกลาง ตึงเหมือนเดิมนะ ตามองเป้าจิตอยู่ที่หมัด and ตึง ทีนี้ไม่ใช่ว่าไปอย่างนี้แล้วค่อยแรงแล้วดึงกลับนะ ถ้าจะแรงก็แรงตั้งแต่ออก แต่แรงให้สม่ำเสมอ ถ้าจะแรง 50% สมมติก็ออก 50% ดึงกลับ 50% ดึงกลับ แรงเท่ากัน เหมือนเดิม ตามองเป้าจิต ลอง เต็มที่ จิตที่คาด เต็มที่ปั๊บ and หมัดให้อยู่แบบการปกติ พยายามพุ่งออกไป รู้จังหวะการหายใจออกและการปล่อยหมัดกระชาก พร้อมกันกับการหายใจ แม่น แม่นแม่น โอเคเรื่องลมหายใจเรื่องจังหวะการออกโอเคแต่ทีนี้จะออกของหยกยัง เหมือนออกช้าแต่กระชากเร็วช่วงออกเหมือน อย่างเงี้ย ตั้งแต่จุดสตาร์ทเลย บุ้งดูนะตั้งแต่จุดสตาร์ทมันจะไม่ปักอย่างนี้มันจะไม่ปักอย่างนี้ หายใจให้พร้อมและปล่อยออกพร้อมกัน ปุ้งเห็นป่ะ หมัดกลับมาที่เดิมลองดูหมัดพี่นะจากจุดเนี้ย ให้มองไม่ทันเลย ไปปุ้งกลับมาดิ มันใส่นิดนึงนะจิตอยู่ที่หมัดทีนี้ตอนแรกเราจิตอยู่ที่หมัดเพื่อที่จะไปนี่แต่ทีนี้จิตอยู่ที่หมัดเพื่อที่จะมาปุ้งแล้วมากลับมาที่เดิมปุ้งปุ๊บ อ่ะลองไป ดึงกลับเร็วกว่านั้น ตรงตรง ปล่อยตรงดึงตรง ตึ้งเมื่อกี้ ตอนออกหมัดเราหมัดเราตรงแล้วแต่ตอนดึงกลับอ่ะ มันเหมือน มันลง นิดนึงไม่รู้ตอนดึงกลับหมัดตกหรือยังไงเขาเรียกหมัดตกหรือยังไงแล้วค่อยคีบมาตึ้งและดึงเห็นไหมพอดึงปุ๊บ กระชากดึงศอกและไหล่กลับดึงหัวไหล่ดึงเอวกลับให้หมดไปปุ๊บดึงกลับให้หมดไปปุ๊บดึงกลับให้หมดอ่ะมันจะมี การฝึกอีกแบบอย่างเช่น ไปตรง ช้าใช่ไหม ช้าแต่ทีนี้ตอนดึงกลับจากตรงเนี้ย ดึงเร็ว ล็อกตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยเพื่อเตรียมกาดพอปุ๊บปั๊บกาดเผื่ออ่ะล็อก ยังลงอยู่เห็นไหมเนี่ยชัดเจนเลย แต่ไม่ต้องสโลว์ภาพนะ ช้าก่อนอ่ะทีนี้ลองช้าให้มันไม่ ดูองศานี่มันคล้ายๆองศาของการเคลื่อนไหวอ่ะ และ มาให้ช้าๆก่อนช้าๆก่อน ทีนี้เราดึงกลับยังไงให้หมัดตรงและมาตั้งการ์ด มันเหมือนกับ แนวกิมบอลอ่ะว่าไอ้นี่อยู่กับที่ใช่ไหมตามแนวมันแต่ไอ้นี่ไปแบบไอ้นี่ไม่ตกอย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยลองดู ยังลง ยังลงอยู่ อ่ะเห็นเลยอ่ะเป็นเส้นเลยอ่ะ โอเครู้แล้ว ลองจิตแบบนี้ ลองจิตแบบนี้จิตบังคับที่โอเคเรามีตรงนี้แล้วเรามีตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมเรามีดึงกลับทีนี้จิตบังคับที่ศอก ดึงตรงนี้ตรงปุ๊บศอก เห็นไหมดูศอก ดูหมัดว่าตรงไหมและดูศอก หมัด ศอก ศอกมันจะได้ไม่เป็นแบบ บิดตัวกลับดึงดึงศอกเนี่ย ตึ๊บ ใช่ ยังมีอยู่ อันนี้ได้และหมัดบิดกลับจิตอยู่ที่ศอกเพื่อกระชากกลับและขึ้นมาตึ้งตึ้งเห็นไหม บังคับให้ตรงอ่ะ บอกยังไงไม่รู้อ่ะต้องบังคับให้ตรง เห็นไหมลงยิ่งลงยิ่งลงหนักกว่าเดิม เรามองเห็นไหม อันนี้เห็นเนี่ยพี่ก็เห็น
หนูไม่เห็นนะ
เราต้องเห็นเราต้องใช้ความรู้สึกเราไม่เห็นหรอกแต่ความรู้สึกอ่ะมันคือ อ่ะดูพี่ว่าพี่แนวไปตรงกลับตรงไหม อีกพี่ก่อน อีก อ่ะฮะ ดีขึ้น ดีขึ้น แต่ออกช้าแล้วค่อยกระชากไงกระชากแต่แรกเลยจนจบปึ้ง เนี่ยพอกระชากแต่แรกมันตก ไม่ต้องเน้นสูงเน้นเข้าหมัด เข้าหมัดเข้าหัวไหล่และดึงกลับ ลง ดีขึ้นถ้าถามว่าทำไมต้องฝึกหมัดแบบนี้ทำไมต้องฝึกให้มัน เป็นท่านี้แล้วหมัดเน้นแบบนี้เพราะว่าเราเล่นหนังไง เราถ่ายหนังเราไม่ได้ต่อยจริง ถ้าต่อยจริงคือ ไม่มีใครมา จ้องอยู่อะไรให้เราต่อยไม่มีใครมายืนเฉยให้เราต่อยได้สวยๆอะไรอย่างนี้หรอกมันไปแบบสาวสาวสาวต่อเลยต่อเลยใช่ไหมแต่เวลาอยู่ในหนังคือไฮไลท์อย่างเช่น เล่นคิวอะไรก็ไม่รู้คิวแบบไปเรื่อยๆปั้ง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 สกัดได้ภาคดอกนึงสมมุติทำให้คู่ต่อสู้ชะงักได้ดอกนึงแล้วแบบ อย่างเงี้ยแล้วมันจะจับที่หน้าแบบตอนเนี้ย ถ้ามันเก๋อะ ถ้าเกิดมันดู ไม่เก่งมันดูไม่ใช่มันคนก็ไม่เชื่อใช่ปะล่ะมันแบบเฮ้ยมันเป็นน็อกได้ไงวะแล้วท่ายังหน่อมแนมอยู่อะไรเงี้ยตรงเนี้ย มันถึงสำคัญมันต้องเน้นแล้วมันมีหลายแบบทั้งกระแทกฝ่ามือทั้งอย่างนี้ อันนี้คือ ท่าไฮไลท์อ่ะเขาเรียกท่าปิด job อ่ะสมมติจะน็อกใครสักคนในหนังอ่ะลงไปมันก็ต้องมีหลายท่าใช่ไหมมันจะไอ้นี่อยู่ท่าเดียวไม่ได้มันอาจจะสมมติกล้องจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมาปุ๊บคนนี้ป้างคนนี้อีกคนนึงมาปุ๊บอ้างอย่างเงี้ยคนมาสอบอ้าจ้าอย่างเงี้ย อะไรมันต้องเน้นเน้นเน้นดอกที่จะทำให้สลบได้หมัดทุกท่าแล้วอะไรแล้วเวลา ที่จะเอาไปเล่นอ่ะเราต้องไม่เกรงในการ จัดระเบียบตัวเองคือเวลาซ้อมเอามันต้องเป็นตั้งแต่การซ้อมด้วยการที่ว่า เราต้องเคลื่อนไหวด้วย ท่าที่เราสะดวกที่สุดก่อนสะดวกและรวดเร็วและต่อเนื่องได้ โดยที่ไม่เคอะเขิน บางคนเขายังแบบยังไม่ชินหรืออะไรก็ช่างแต่คือ ให้นึกไว้ว่าเวลาเราเล่นคิวบูของครูสอนเนี่ย ครูจะให้เคลื่อนไหว feel จริงไว้ก่อน และค่อยไปบวกกับ acting อย่างเช่นคิวมายาวๆเลย ต้องโชว์แบบมันไม่มีเวลามา acting ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าการต่อสู้ทุกอย่าง เวลาเคลื่อนไหวปุ๊บไม่ถ้ามันไม่จริงปุ๊บมันก็ไปไม่สุด มันก็ไปไม่สวยใช่ไหมทีนี้พอไปสวยปังปังไม่รู้แหละ มันไม่ได้ห่วง acting แล้ว ตอนนั้น acting มันมาธรรมชาติแล้วปุ้ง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 จนกว่าจะถึงไฮไลท์นี่แหละใส่ acting ทำอะไรเงี้ย พอเข้าใจ feel ป่ะ เพราะไม่ได้ acting ตลอดเวลา เราต้องรู้ว่าตรงไหนควรจะเล่น feel จริง feel การเคลื่อนไหวจริง martial art จริง ตอนไหนจะเป็นผสม acting มันถึงได้ดูหนังแล้วดูรู้สึกแบบ เห็นพวกมืออาชีพ พวกนักแสดงมืออาชีพเขาเล่นกันนะก็ถึงได้ดูแบบเอ้ยจริงจังว่ะเฮ้ยนี่แหละคือก็ต้องฝึก หากคลิปเราเป็นประโยชน์สำหรับคุณและสนใจก็กรุณา save คลิปไว้และกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราและเจอกันใหม่ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ รอคุณอยู่